1 2 3
ประจวบการพรรษาผ่านรัชสมัย ปิ่นหทัยเถลิงราชรัฐสยาม ปรมินทร์วชิราลงกรณนาม ปารมีปกเขตคามทั่วปฐพี เปรียบประทีปนำประเทศให้ก้าวหน้า ปวงประชาล้วนมีสุขทุกถิ่นที่ ประพาสพร้อมดำรัสสร้างให้พอมี ประหนึ่งสายชลธีหล่อเลี้ยงใจ ปณิธานพระบิดาทะสืบสาน ปฏิญาณพร้อมความฝันอันยิ่งใหญ่ ปณิธีที่วาดหวังเพื่อปวงไทย ปฏิบัติด้วยพระทัยให้ปวงชน ประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่าเฝ้าถวาย ประสานกายผสานจิตอุทิศผล ประสานพรพรพระสิทธิ์ประสิทธิ์ดล เป็นมหามิ่งมงคลยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุพนัส ปราณชนิสดา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า จงจินรุจิรวงศ์อุปถัมภ์ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1